พี่สอนคะ
เนี่ย อะไร
อ๋ออะไร พี่สอน ไปทำอะไรมาคะแต่งตัวร่ำซำดูดีมากเลยอะค่ะ
ใช่ เอาก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายส้นที ฮอมดี้ ครับขนาดนี่เอามาลงไว้หลังเนี่ยเต็มเลยนี่
น่าทำมั่งจังเลย ลุ้นก่อนลุ้นก่อนวันนี้ต้องลุ้น
เนี่ย
เฮ้ยวันนี้ว่าอะไรวะมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
เฮียวันนี้วันหวยออก
อ๋อวันนี้วันหวยแหละ
หวยออก ตบปาก
ได้
ตบปากแก โอ้ยโอ้ย
ใช่ตบ
ตบปากแก
ตบทำไมตบก็เจ็บอ่ะสิ
เฮ้ย น่าจะเลอะไหม
แล้วเรา
โอเค
เอามือตัวไม่ได้ส้นเตียนตกจะเลอะอะไรมือ
อยากจะเล่นบึงนะวันนี้วันหวยออกขอลุ้นหน่อย
ขอให้โชคดีกับทุกๆคนนะ
รางวัลเลขท้าย2ตัว ประจำงวดนี้ เลขที่ออก 6
6
9
โอ้ย 69
ไอ้กระชอง หรือถูกหวยเหรอ
ก็ถูกหวยแล้วสิ
หกเก้าเนี่ยนะ โอ้โหดีใจขนาดนี้เลย
ก็ไม่รู้ซื้อเยอะมากเลยถูกเยอะด้วย
ดีใจถูกหวยแค่2 บาทหรือดีใจขนาดนี้เลย
2 บาทที่ไหนเป็นพันค่ะ
หรือเรียกหวยเป็นพันเลย
รู้ไหม หลวงพี่หยองเป็นคนให้มาปาฏิหาริย์มีจริงรอดตายยังหวุดหวิดยังให้หวยแม่นอีกถูกกันทั้งหมู่บ้านโอ้โห เฮ้ยพวกเราไปรับตังค์เว้ย เร็วเข้าเร็วเร็ว
อะไรวะ ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ มีอ้วกคนเดียวที่ไม่ถูก หกเก้า โถ่เอ้ยเราเล่น9 หกเราไม่ได้กลับ6 9ดวงมันไม่ใช่ของเรา เสียไรมากงวดหน้าเอาใหม่ไม่ยอมแพ้มึงหรอกเว้ย เดี๋ยวต้องไปถามหลวงพี่หยองเป็นการส่งตัวดีกว่า ทีเนี้ยทุ่มสุดตัวขายร้านกาแฟแทงเลย
เอาว่าตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ด้วยจตุปัจจัย ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีความสุข ความเจริญ ร่ำรวย ยั่งยืน อย่างมั่งคั่ง ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ถวายของได้ ทีละคนทีละคนไม่ต้องแย่งกัน ได้บุญทุกคน
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งกันนะโยมนะ เข้าวัดเข้าว่า คนเข้าวัดสมัยนี้ เข้ามาด้วยเหตุผลไม่สบายใจ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เร็ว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 
โอ้
เดี๋ยวหลวงพ่อมีกิจนิมนต์อีก
มีน้ำปลาร้า
ฮอมดี้ครับนั่นนี่หลวงพี่ฮอมดี้
หน้าตาแจ่มใสกันดีนะโยมนะ เข้าวัดเข้าวามันต้องอย่างนี้มันต้องมีอารมณ์แจ่มใส เราก็จะได้รับได้บุญได้กุศลกันมากขึ้นคนเข้าวัดเข้าวาสมัยนี้ครับเข้ามาสองสามอย่างไม่เครียดทะเลาะกับผัวตีกับเมียเอาหมามาปล่อยเอาแมวมาปล่อยแค่นั้นเอง แล้วก็มาสร้างภาระให้กับวัดวาให้หลวงพ่อเก็บขี้แมวขี้หมามันเป็นยังไงมันไม่ถูกกับเรื่อง <coughs> วันนี้หน้าตาแจ่มใสกันดี ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ เป็นไงบ้าง มีอะไรไหมมีอะไรสงสัยจะถามอะไรจะพูดจะคุยอะไรกับอาตมาหรือเปล่า อ่ะถามได้
คือว่าพี่ไปยอมให้เจ้าค่ะที่หลวงพี่
พี่ลดลงหน่อยนะครับ
โอ๊ยเล่นหัว
โอ้โห
แซ่บเชียวหลวงพี่มีแค่สองหูจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย พูดทีละคน
ได้เจ้าค่ะ หลวง
พี่ครับเมื่อวานไป
ไหน
มาผมเห็น
เอาละพอ พูดทีละคนไม่ใช่ได้พูดคนละคำอันนี้กวนประสาทเดี๋ยวก็ฟาดลงศาลา โอ้
อ่ะใครสักคนที่โยมที่เป็นตัวแทนจะถามจะพูดจะคุยกับอาตมา
ดิฉันเองเจ้าค่ะ คือดิฉันที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมาพวกดิฉันถูกหวยทั้งหมู่บ้านเลยเจ้าค่ะจริงไหมพวกเรา ก็เพราะหลวงพี่ให้สองตัวตรงๆจริงไหมพวกเรา หลวงพี่เจ้าค่ะงวดหน้าขออีกนะเจ้าค่ะสองตัวตรงๆจริงไหมพวกเรา สามตัวไม่เอานะเจ้าค่ะเอาแค่สองตัวพอเลยเจ้าค่ะพวกเรา
เอาล่ะอาตมาขอบใจทุกคนที่ให้การต้อนรับคอนเสิร์ตครั้งนี้จะบ้ากันหรือไง ปะโถพวกโยมไม่เท่าไหร่หรอก มากนายกก็เป็นกับเขาไปด้วย พวกโยมไปร่ำไปรวยไปถูกหวยอะไรมาอาตมาไม่รู้ มันไม่เกี่ยว แล้วไอ้การเข้าวัดทำบุญน่ะมันทำได้ตลอดไม่ใช่ว่าโชคดีแล้วจะมาทำกันอย่างนี้
หลวง
เดี๋ยวใจเย็นๆฟังอาตมาอธิบายให้ฟังนะฟังให้ฟังฟังก่อนไอ้การที่พวกโยมโชคดีมันเป็นบุญเก่าที่สะสมมาแต่ชาติปางก่อน ไม่ใช่ว่าโยมเนี่ยมาอาจจะมาคิดว่าอาตมาเป็นคนใบ้เป็นคนให้อย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปอุปโลกกันเองนะ
คือ
นี่อาตมาเข้าใจนะว่ากำลังจะพูดอะไรจะบอกอะไร รู้ยังไม่ถึงหรอกเหลืออีกหลายวันนะ <laughs> เอาละไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายกลับกันได้นะโยมนะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันกราบลาเจ้าค่ะ
เนี่ย อาจจะเจริญพรเจริญพรทุกคนโอเค
เอาลุกสิ มึงจะนั่งรอให้ไอ้หงอกมันกวาดร่วงศาลาเหรอ <laughs> ไปก่อนนะเจ้าค่ะ
ไป
เอาเร็วเข้า
ปากดี
เจ้าค่ะ
เองสองคนอย่าไปพูดอุปโลกอย่าไปเยินยอในทางที่ผิดชาวบ้านจะลุ่มหลงจะหลงผิดกันไปใหญ่
ครับ
เพราะว่าไอ้โชคลาภพวกหวยพวกนี้มันเป็นเรื่องราวหนึ่งในละ มันเป็นเรื่องราวที่มันบังเอิญ
นี่ประชาชนนี่ข้างในกันหมดตั้งแต่เช้าเนี่ยเปิดร้านไม่มีสักแมวมาเลยดูดิ ชีวิตเราจะรอดไหมเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะโจอี้
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้วโจอี้
ครับผม
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ดูโจอี้หน้าหมองคล้ำดำปีขนาด
ดำพ่อมึงดิ
ดูหมองคล้ำอะค่ะ
ลืมเจโทษทีโทษทีเจ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
ผมว่า ดำพอดีเมื่อกี้
ดำพอดีอ๋อ
ลืม ใช่ครับ
โอเคนะคะตอนนี้อารมณ์ดีค่ะมีความสุขเพราะดิฉันเนี่ยพูดได้เลยนะคะชอบทำบุญทำทาน
ใช่ ว้าว
รู้ไหมทุกวันเนี่ยนะถูกหวยบ่อยมากถูกทุกงวดถูกทุกงวดเพราะอะไรเพราะฉันทำบุญเห็นหน้าโจอี้หมองคล้ำแล้วอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคนก็ไม่ค่อยเข้าร้านน่ะ
พอดี มัน
อยากจะ ชวนโจอี้ทำบุญด้วยอะค่ะคือนี่สร้างโบสถ์สร้างวิหารซองนี้เลยค่ะแล้วแต่ศรัทธานะคะ
ทำบุญ ต้องขอโทษด้วยผมนับถือศาสนาอิสลามครับ
อะไรนะคะ
ผมนับถืออิสลามครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ซองนี้เลยค่ะใส่มาเลยนะคะเพื่อจะไปสร้างสุเหร่าค่ะ
ครับ ขอโทษนะครับผมย้ายมาประมาณน่าจะ2 เดือนขึ้นผมย้ายมาอยู่คริสเตียนครับผมรับศาสนาคริสต์
คริส
Praise the Lord
ไม่เป็นไรค่ะเจออี้ขานี่ซองนี้เลยค่ะเพื่อจะไปทำไม้กางเขนค่ะใส่ซองมาเลยแล้วแต่ศรัทธา
ผมลืม2 อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์นู่นถึงวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ผมเพิ่งย้ายมานับถือศาสนาพระทางคำจังครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ภาษาคำจัง
มีครับโหนี่
ไม่
ชอบครับ
เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสค่ะเอาซองนี้เลยค่ะซองนี้เลยค่ะเพื่อจะไปซื้อกล้วยให้หงอคงอะค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> นี่เอาแล้วแต่ศรัทธา
แล้วจะศรัทธาเหรอ
ค่ะ
พูดง่ายๆแล้วก็สั้นๆกูไม่ทำดีกว่า อันนี้จากอิสลามไปคริสต์ไปซับคำจับพ่อมึงดิไปไหนก็ไปกูดูเห็นลูกค้ามาไหมตั้งแต่เช้าผมเครียดขนาดนี้ดูเครียดตั้งแต่ตัวดำมากเลยอ่ะ
ก็นี่ไงเพราะไม่ทำบุญ
ทำบุญตรงไหนไปรักษาจมูกก่อนคุณอ่ะ
นี่ไงเพราะทำบุญไง
ทำบุญคุณได้จมูกขนาดนี้เหรอโอ้ ไปไหนขังคกไปไหนก็ไปเครียดแล้วเนี่ย
มันว่าแกแหละ
กูไปก็ได้
มึงไปไหนก็ไปอย่ามาอยู่กับแถวนี้
ตกนรกดำปีอย่างนี้ไปเถอะ
ดำพ่อมึงดิเพราะพวกมึงนั่นแหละลูกค้าไม่ก้าวอ่ะงามไส้ โอ้
เกิดเรื่องใหญ่แล้วหลวงพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
ชาวบ้านนะมาทวงกันนะหน้าศาลาเต็มเลย
ประท้วงเรื่องอะไรล่ะ
ผมจะไปรู้ไงเรารีบไปก่อน
ไปไหนไป
หลวงพี่รีบไปก่อน
เดี๋ยว ข้าพรรุดไอ้เบลมึงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวสิเฮ้ย
เร็วๆรีบไปสิ
อะไร อะไรกันโยม
พวกดิฉันจะมาขอหวยเจ้าค่ะ
หวยอะไรไม่มี
ไม่มีไม่ได้นะเจ้าค่ะงวดที่แล้วยังให้เลยเจ้าค่ะ
แม่
แมน ไม่มีอย่าเลอะเทอะโยม โยมคิดกันเอง โยมคิด นี่โยมคิด นี่ หยุด
โอ้โห เต็มเต็มโอ้โห เฮ้ยถ้าอยากถูกหวยตามกูมา
หล่อมากเลยอ่ะ เฮ้ยชอบ เฮ้ยพระเอกในดวงใจ
เฮ้ย วังนี้บางวังอะไรวะไม่มีลูกค้าเลย เงียบเป็นบ้านร้างเลยอ่ะ
โอ้ยลักษณะเนี้ยไม่น่าจะล้างหรอกเตีย
หรือรู้ได้ไง
ถ้าล้างก็น่าจะสะอาดกว่านี้
ผมหมายถึงว่าบ้านล้างหมายถึงว่าไม่มีโครงไม่ใช่ล้างให้สะอาด
เล่นโมก โอ้ยชาวบ้านเขาแห่ไปที่วัดสิเตี่ยกันหมดแล้วเขาแห่กันไปขอหวยหลวงพี่พรุ่งนี้หวยออก
เออ งวดที่แล้วถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยมีอ้วกคนเดียวอ่ะมันที่ไม่ถูกอ่ะ อ่ะแล้ววันนี้หรือไม่ไปทำงาน
อ้าวก็วันนี้มันวันอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์ไม่ไปทำงานงั้นเลยละ ฝากดูร้านให้เตี่ยด้วยอ่ะผมจะไปธุระแป๊บนึง
ไปไหนอ่ะ
น่าจะรู้
ไปขอหวย
ดูร้านให้ด้วยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเปียกกลับ
จริงๆเลยเตี่ยเนี่ย เฮ้ยลูกค้าไปไหนหมดเนี่ย
อะไรอะไรไอเบลอะไร
อะไรหลวงพี่
นี่หลวงพี่ไม่ใช่ตลกนะมันจะมานั่งขำ
จะให้ผมขับได้ไงหลวงพี่โอ้ยพังนี้ดวงดีจัด เนี่ยรู้ตัวป่ะหลวงพี่
ทำไม
โอ้ยหลวงพี่ดังนะแถวเนี้ย
จะไปดังอะไรฉันจะไปทำอะไรดังได้วะ
แถวชาวบ้านร้านตลาดเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวแล้วหลวงพี่เนี่ยสุดยอดดังแล้วเดี๋ยวนี้ เอา <laughs> นี่ผมสร้างแฟนเพจให้ไหม เดี๋ยวลงคลิปโชว์เลย
อย่ามาทะลึ่ง
ทำไมหลวงพี่
เราสายปฏิบัติ
ปะโถปฏิบัติอะไรลูก
โซเชียลมันดาบสองคมไอ้เบลเอง
มันไม่เกี่ยวกับเราหลวงพี่เราจะได้ดังยิ่งขึ้นไปไง
ปาจิตตีปาจิตตีโลกติเตียน
ไม่ตีไม่เตอทั้งนั้นเลยหลวงพี่เทศแล้วเคยไหมโยโยโย
ถ้าหลวงพี่ทำได้ขนาดนั้นนะเดี๋ยวสมปองราชันตุ้ยนุ้ยจะไม่มีที่อยู่กัน
เอาก็แข่งกับสมปองเขาไปเลย
เดี๋ยวนี้แห่ฮ่าเฮ่อฮ่าฮ่ากันไปหมดแล้ว
แน่นอน
ตอนนี้อาตมาไม่เอามา
เอาหลวงพี่ดีดูคูเลเล่ไหมผมซื้อให้
ไม่เอาไม่เอา
กีตาร์ก็ได้กองชุด
อย่ามายั่วกิเลส
โอ้ยกำลังดังอยากให้มี FC เยอะ
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยนะเชื่อผมเออ
ไปนู่นไปคุยกับตาหลวงตาม่วงหน่อยเขาเอาป่ะ
นมัสการครับน้อง
เจริญพร
เป็นยังไงบ้างครับ
โยมพี่มายังไง โยมเฮีย
ไล่แล้วแต่
โยมเฮีย
ไล่หมด
เป็นยังไงสบายดีนะ
สบายดี
ก็ไม่ได้ไปไหนช่วงนี้นะ ต้องจำวัด
ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษา การที่พระช่วงเข้าพรรษาพระนี่เขาห้ามออกจากนอกวัด ไปไหนก็ ต้องกลับวัด
กองพระอาทิตย์ตกแดง
ใช่เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ไร่หน้านา เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาหน้าเข้าพรรษาเนี่ยพระ เยอะสมัยนั้นคนถือศีลเยอะ ก็ไปเหยียบข้าวเหยียบพืชไร่พืชนาเขา ทีนี้เขาก็เลย
ไม่ให้ออกนอกวัด
ไม่ให้ออกนอกวัด <laughs> เราก็ต้องปฏิบัติตามเหมือน
สุขภาพเป็นไง
สุขภาพก็เหมือนเดิม
หลังจากฉันน้ำ
นี่
สมุนไพรเทียงหลง ดีขึ้นไหม
ยังไม่ได้ฉันเลย
อ้าว ทำไมถึงไม่ฉันอ่ะ
มันเปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้ยเป็นเจ้าอาวาสอะไรยังไงอ่ะ แล้วไม่ถามลูกศิษย์นะว่าเปิดยังไง
มันก็
เอามาให้แกงไว้ให้มานั่งดูแล้วจะได้หาย
สัญญาเลยว่าเดี๋ยวโยมกลับไปจะฉันละเขาเนี่ยตั้งใจฉัน
ต้องฉันนะ
ต้องฉัน
ไม่ใช่มานั่งมองแล้วมันจะหายไล่ไหมหายไม่ไล่หรอก นี่ไหนๆก็มาแล้วนะ เดี๋ยวนี้ดังใหญ่นะหลงน้องอ่ะ นี่
บอกแล้ว
ชาวบ้านแถวนี้นะเขาล่ำลือว่าหลวงน้องให้หวยยังกับตายเห็น
อุ้ยเป๊ะ
เป๊ะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับทุกครั้ง
ที่ไหนเขาลือที่ไหนเขาลือกันเนี่ย
ทั้งหมู่บ้านเลย
ผมบอกแล้ว
โอ้โยมเฮีย
เราข่มกันเองเสนียดกันเท่ๆไม่ยอมบอกสักคำ
ไม่จะเสนียดครับไม่จะสนิทขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้ให้ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่เคยให้ใครเลย
ไม่ให้แล้วพวกชาวบ้านมันจะถกอะไรยังไง
ทอมตัว
ไม่เขารู้เองเห็นเองเขาได้ยินเองเขาตีความเองแล้วเขาก็ไปถูกกันเอง อาตมาไม่ได้ให้ใคร
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงแต่มาวังเนี้ยเข้าประเด็นเลย อยากได้สักสองตัวตรง
ๆสองตัวอยู่ตรงบันไดอ่ะ
ลูกแมวไม่เอาสิ ไม่เอาอ่ะเอาเป็นเลขสิสองตัวได้ไหมอ่ะ
สองตัวเหรออาตมาไม่เคยให้ใครจริงๆ
ไม่ให้แล้วพวกหมู่บ้านมันจะถูกได้ยังไง
จัดให้สักหน่อยดิจัดให้หน่อย
ไม่ใช่บัดโท ชาวบ้านเขามาตีความเอาแล้วเขามาฟังแล้วก็ตีความกันช่วงจังหวะทำนองที่อาตมาคุยหรือพูดเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาไปตีความแล้วเขาถูกมันบังเอิญมันบังเอิญอาตมาไม่เคยให้ใคร
โถเสียเที่ยวมากเลยนี่ตั้งใจมาเลยนะ
จริงๆโยมเฮีย
สรุปไม่ให้ใช่ไหม
ก็โอ้โหอาตมาจะเอาที่ไหนมาให้
ขอน้ำสมุนไพรคืนเลยไหม
โอ้โหยังไม่ได้ลองฉันเลย
ใจแคบโอเคโอเค
ไม่ได้ใจแคบ
ไม่ให้ก็ไม่ให้ ไม่เห็นจะง้อเลย โถ่เอ้ยคนเสน่ห์กลางเท่
ไอ้เบลที่หลังวัดน่ะมันมีจอมปลวก มันโค้งลงอย่างนี้นะ
จอมปลวก
ตรงต้นกล้วยอ่ะ
เฮ้ยมีจอมปลวกด้วยเหรอ
มันหายไปแล้ว
เมื่อกี้ยังบอกมีจอมปลวกอยู่เลย
มันมีจอมปลวกไก่ ใครปล่อยไก่ออกไปทางโน้นเอาไปไก่จิกไก่ไปเคลียร์ไปซับ ที่ได้เห็น
ไก่ว่าเอ้ยจอมปลวกทั้งลูกมันเขี่ยกระจายเลย
ลองไปดูใหม่มันขึ้นใหม่หรือยังก็ไม่รู้นะ
หลังวัดนี่มีจอมปลวกใช่ไหม
จอมปลวกจอมปลวก
จับไก่ตัวนี้จะต้มไม่ให้เหลือเลยจอมปลวกทั้งอ่างมันเขี่ยทิ้งได้ยังไงเนี่ย
พี่ผมบอกแล้วว่าดัง <laughs> เชื่อผม
นี่ไอ้เบลเอ็งจะไปเที่ยวบิ้วชาวบ้านอย่างนี้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวเวลาเขาซื้อเราไม่ถูกมันจะเสียหายมาถึงฉัน
ผมก็รู้ว่าหลวงพี่ไม่มีอะไรเลยก็มัวๆให้ไปเถอะกำลังดังช่วงเนี้ย
มั่วให้ถ้าเขาไม่ถูกมันเดือดร้อนไหมไอ้ โอ้โห
ลงเฟซลงเฟซ
ไอ้บันไลลวก <laughs> ไม่เอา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 ไปที่ไหนก็ไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สามมาสองตัวบ้างเลยเฮ้ยเขาได้ที่เด็กแน่แน่ เราต้องให้เราทางอ้อมเฮ้ยชาวบ้านเขาเป็นตีความมาต้องอย่างนี้แน่แน่
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พวกนี้ใครจะถ่วงไม่ถ่วงกูไม่รู้นะแต่ว่ามั่นใจว่าว่าต้องถ่วงแน่นอนว่าได้มาเตรียมสองตัว
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
นี่ไงหวย ลุ้นค่ะลุ้น
รางวัลเลขท้าย2ตัว ประจำงวด นี้ เลขที่ออก 0
0มา
1
ใจเย็นๆค่ะทุกคนใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นไหมเจ๊
ถูกแค่20 30อย่ามาโวยวายนะครับถูกเป็นพันอีกแล้วค่ะนี่ขนาดหลวงพี่หยองนะไม่ได้บอกด้วยปากท่านเองนะเพียงแค่โอ้ยังถูกเต็มเต็ม คุณพระคุณเจ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ้าว
นี่ไม่ได้บอกหลวงพี่ไม่ได้บอกหรือตีกันไง
หลวงพี่ไม่ได้บอกอะค่ะ
แต่อีบอกว่าสามมาสามมาทำไมไม่มาเลยสักตัววะ
ทุกคนคะ วันนี้ ฉันเนี่ยขอเลี้ยงฮอมดี้คนละหนึ่ง
หนึ่งลัง หนึ่งลังเหรอคะ
หนึ่งขวดค่ะ
ถูกต้องเยอะ
เอาเร็วๆไปหยิบกันเลยค่ะอย่าเจ๊จ่าย
ให้เลย
อย่าเจ๊จ่ายค่ะ
มาเลย
0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0
อะไรเลยแบ่งกัน แล้ววันนี้จ่ายสดนะเว้ยห้ามลงบัญชีอ่ะ อย่าเพิ่งเปิดขวดจนกว่าจะได้จ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวจ่ายเอง
ใครยังไม่ไล่ยกมือขึ้น
มาเร็วๆครับทุกคนทุกคนเลย เฮียขาเฮียเอาไปด้วยเลี้ยงเฮียค่ะ
ขอบใจมาก
เต็มเต็ม
ถูกกันทั้งหมู่บ้านอีกแล้ว ทำไมเราไม่ถูกวะ นี่ขนาดหลวงพี่ไม่ได้ให้มังนะให้เราตรงๆเลยบอกสัมมาสัมมา โถ่ งวกหน้าเอาใหม่งวกหน้าเอาใหม่แล้วไม่ยอมแพ้หรอก เขาบอกว่ากว่าจะเป็นจอมยุทธมันต้องมีแผลแต่มีแผลมาหลายงวดแล้วเนี่ย
ดีละ
ดีไหมหลวงพี่
แต่ดีไง เมื่อวานทำให้ขายหน้าทั้งหมู่บ้านนะ
แล้วก็นั่งดีๆนะเดี๋ยวสินจะออกเองโอ้ยหลวงพี่
รู้ แม่ หลวงพี่นี่อยากจะงดบิณฑบาตสัก3 เดือน
เฮ้ย หลวงน้อง โอ้ยคงสัญญากันเท่ๆหลอกกันเลย
เรื่องอะไร
ต้องมาวางเดียวว่าบอกขอหวยกับหลวงน้องหลวงน้องบอกไม่มีไม่มีไม่ให้
ก็ไม่ให้ไงโยมเมียก็เข้าใจแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วมาให้ที่หลังทำไมอ่ะว่ากำลังจะเดินกลับบ้างได้ยินหลวงน้องให้อ่ะ
เอ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามา หลวงน้องพูดอย่างนี้เลยสามา แล้วก็มีสาธุแสดงว่าสามาสองตัว
แหม ปัดโถเฮียจะไปตีความแบบนั้นที่บอกว่าชาวบ้านเขารู้เองเห็นเองคิดเองเนี่ยเฮียก็ไปคิดเองเหมือนกันหลวงโถโยมเฮียถ้าโยมเฮียฟังต่ออีกสักนิดเดียวก็จะเข้าใจแล้ว
ฟังต่ออะไร
อาตมาบอกว่าสามมาสามพุทธเนี่ย ตัดซะ ถ้าบอกถ้าอินตัดซะก็ไม่ต้องไปเสียตรงเงินไม่ต้องไปเสียหวยแล้ว
อ๋อ
เออแล้วหวยมันออกอะไรละเฮีย
01
01
มันอยู่ที่ดวงจริงๆไอ้ของวันเนี้ยนะ
หลวงพี่จำได้ป่าวะเนี่ย
จำได้
อิสบงหลุด นี่ดีนะชาวบ้านเขาตาไม่ดี
ได้ก็เลยเห็นสองตัวไงเห็นข้างๆมัน
เขาเห็นแค่ศูนย์
จะบ้าเลยไง
นี่ถ้าตาดีหน่อยอะ010ถูก3ตัวตรงเลยหลวงพี่
นี่มันแล้วแต่ดวงนะโยมเนี่ย
หัวเปียแดงอ่ะหัวใจร้องรีบกลับไปกล้อง
ใช่
หัวไม่ดีคำว่าตัดสากไง
ถ้าได้ยินคำว่าตัดสากก็ไม่จบไม่มีอะไรเลย
สามมากับสามพุกก็คิดว่าสามมาสองตัว ก็แทงเบิ้งเลย33ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับ
ออก01เฉยเลย กินกันทั้งหมู่บ้านมีว่าคนเดียวนั่งซึมกระทืออยู่คนเดียวเลย
ใจเย็นๆมันพวกนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาเขาเรียกว่าบุญเก่านะเนี่ยนะแต่ไม่ได้แนะนำให้เล่นหวยนะเพราะอาตมาไม่ให้ใคร
ไม่ให้ใคร
ไม่ให้
เย้มๆขอสักตัว
ชาวบ้านเขาอุปโลกกันไปเอง
ขอวิ่งไม่ต้องเอาวิ่งตัวเดียว
มันไม่โอ้ยมันไม่ จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วอาตมาเนี่ยอย่าให้วิ่งเลย
ไอ้ด
ำเพราะโอ้โหที่รักจ๋าโอ้โห ว่าไง
ได้ข่าวว่ามึง มียน้อยเหรอ
ฮะใครบอกมึงอ่ะ
เขาพูดกันทั้งตลาด
โอ้โหมึงนี่นะหูเบามากเลยอ่ะคุณได้ยินใครพูดแล้วก็มันน่าพูดไม่โอ้สมเด็จนะ
เฮ้ย จีวร หลวงพี่หยองเหาะได้ ฉันเห็นเต็มสองลูกตาของฉัน หลวงพี่เนี่ยเหาะได้จริงๆและหลวงพี่เนี่ยยังหัน มาโบกมือให้ฉัน ยังยิ้มให้ฉัน หลังจากนั้นนะหลวงพี่ตีลังกา เกี่ยวอีกหลายตลบจบด้วยท่าลาวด็อก
ใช่